สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็จะมีวิธีทำข้าวหน้าหมูเกาหลีมาฝากนะคะ ไม่ว่าจะทำทานหรือทำขายก็ได้เลยนะคะ รับรองเมนูนี้อร่อยถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะ หากท่านไหนยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปค่ะ สำหรับหมูที่เราเลือกมาทำข้าวหน้าหมูเกาหลี เราจะใช้หมูสันคอนะคะ เพราะว่ามีติดมันด้วยหมูจะได้นุ่มมากๆเลยนะคะ เวลาเราไปหมักค่ะ แล้วก็จะมีพริกไทยป่น น้ำมันงา น้ำตาลทราย โชยุ มิริน แล้วก็งาขาวคั่วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของท็อปปิ้งหรือว่าผักโรยหน้านะคะ ก็จะมีเนย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แครอท แล้วก็กะหล่ำค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะหมักหมูนะคะ เติมมิรินลงไปค่ะ ก็จะเป็นขวดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ โชยุ น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คลุกเบาๆค่ะ เห็นไหมคะว่าหมูเขานุ่มมากๆเลยนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะพักหมูไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ถ้านานกว่านั้นก็พักไว้ในตู้เย็นได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมผัดผักกันค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ ใส่เนยลงไป ถ้าไม่มีเนยก็ใช้น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ นำกะหล่ำลงไปผัดนะคะ ส่วนแครอทนี่เราเวฟแล้วประมาณสักหนึ่งนาทีให้เขาสุกก่อนนะคะ ประมาณสักครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเวลามาผัดนี้เขาจะสุกค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จะใส่พริกไทยด้วยก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ผัดต่อถ้าเกิดใครชอบแบบกรอบๆก็ผัดแป๊บเดียวก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมใส่จานรอค่ะ พอหมักหมูเกาหลีได้ที่หรือว่าครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมกระทะขึ้นตั้งไฟตามด้วยน้ำมันค่ะ ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะนำหมูลงไปผัดเลยค่ะ กลิ่นหอมน้ำมันงามากๆเลยนะคะ จากนั้นก็เติมงาคั่วลงไปผัดต่ออีกนิดหน่อยก็ปิดไฟเป็นอันเสร็จค่ะ ก็จะมีข้าวสวยร้อนๆค่ะ หอมๆนุ่มๆนะคะ ดูหมูนุ่มมากๆเลยนะคะ ตามด้วยผัดผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ หน้าตาน่าทานรสชาติไม่แพ้ร้านดังเลยนะคะ เราสามารถทำทานเองที่บ้านหรือว่าทำขายก็ได้เลยนะคะเนี่ยเมนูนี้ค่ะ ที่สำคัญก็คือทำไม่ยากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะโรยงาคั่วนิดนึงนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทุกๆท่านรับรองเมนูนี้อร่อยแน่นอนค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ